莫经常干什么呢，容易得呀。 Merci. Thank <laughs> you. now. No, no. ทูางนไูข้างล่างครับเดินไ้าางนคตรงนี้คนนั่งเห็นไหมนี่คนนั่งนะครับ้อนาแรกกูอยู่ชุดชุดหัวอยู่ไงโอ้โหไม่ไหวชุดหน้าเขากดแทนที่มา न that's when those are people that